สวัสดีนะครับทุกท่าน ผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ จีนเองนะครับในช่วง Great Reset ทศวรรษ 2020 นี่นะครับก็ไม่ใช่นะจะราบรื่นนักนะครับดูได้จากการตกลงเจรจาการค้ากับสหรัฐนะครับที่ยอมภาษีการค้ากับสหรัฐนะครับที่ 55% ในขณะที่นะเก็บภาษีการค้ากับสหรัฐเนี่ยเพียงแค่ 10% นั่นคือนะครับจีนกำลังพยายามลอยคออยู่ในทะเลมหาสมุทรนะที่กำลังปั่นป่วนเช่นกันนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าจีนเองเนี่ยก็มีปัญหาจากภายในประเทศนะครับของตนเองเช่นกันนะครับนั่นคือ1ฮะ สินค้า oversupply นะครับหรือว่ามีการผลิตเกิน นะ ที่เกิดจากก็เรียกว่า capacity นะการผลิตของจีนนะครับมาในตลอด2ทศวรรษนะครับ ก็เรียกว่าปัญหานี้ก็ต้องหาที่ระบายกันนะฮะ2นะครับปัญหาหนี้สินนะครับในระดับสูงของจีนนะครับที่เกิดจากการขยายตัวแบบเร่งด่วนนะครับของจีนมาในตลอด2ทศวรรษนะครับซึ่งรวมจากหนี้สินทุกประเภทแล้วเนี่ยนะอยู่ที่ 300% ของ GDP และ3นะครับปัญหาหนี้เสียที่เกิดจากการเจริญเติบโตของ GDP ของจีนนะครับที่ต่ำกว่าคาดการณ์นะซึ่งปกติเนี่ยที่ 10% นะครับกำลัง นะครับเรียกว่า ลดลงนะ มันจะกำลังรั้งนะการบริโภคภายในของจีนเองด้วยนะ4นะครับหนี้เสียที่เกิดจากอสังหาริมทรัพย์นะที่ล้นตลาดนะครับเป็นเรียกว่า Ghost City นั่นเอง นะนี่เป็นปัญหาของจีนนะครับที่เรื้อรังแก้ยากอยู่เหมือนกัน ซึ่งเมื่อมองเหตุปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับเชื่อว่าจีนเองก็กำลังลอยคอประคองตัวเองเอาตัวรอดนะครับอยู่เช่นกันไม่ต่างจากสหรัฐนะครับแล้วก็สหภาพยุโรป แม้จะมีความแข็งแกร่งกว่าก็ตามแต่ก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับในขณะนี้เนี่ย หากมี Black Swan นะครับหรือหงส์ดำเกิดขึ้นนะครับที่คาดคิดไม่ถึง มันอาจสามารถซ้ำเติมนะครับ นะสถานการณ์เศรษฐกิจการเงินโลกในขณะนี้นะ ที่อยู่บนปากเหวของ Great Depression นะครับ ที่สามารถเนี่ยผลักให้สถานการณ์โลกนะครับถลำลงสู่ Great Depression ได้ไม่ยากเลยฮะ บางทีนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกเนี่ยคาดคิดไม่ถึงก็ได้นะ อย่างเช่นภัยพิบัติทางธรรมชาติขนาดใหญ่นะ อย่างเช่นนะครับแผ่นดินไหวนะภูเขาไฟระเบิด ก็อาจเป็นไปได้นะครับซึ่งถ้าโลกเนี่ยถลำลงสู่ Great Depression นะครับ นะมันก็ยากแหละครับนะที่จะหนีสงครามในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าจีนนะครับแม้จะลอยคอเอาตัวรอดนะขณะนี้นะพยายามประคองไปกับสหรัฐนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเจอ Black Swan หงส์ดำอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยซึ่งเราคาดคิดไม่ถึงนะครับ นะซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าคาดคิดถึงก็ไม่ใช่หงส์ดำนะครับและมันทำให้นะเข้าสู่สภาวะ Great Depression สงครามก็จะเลี่ยงไม่ได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ